นะครับก็เป็นประการสุดท้ายในวันนี้นะพี่น้องนั่นก็คือการที่นะสิทธิที่ภรรยาจะต้องมอบให้กับสามีนั่นก็คือกียามุฮาบิบิริอะฮลิซาวจิฮานะคือการที่นางเนี่ยนะครับจะต้องทำดีนะกับญาติพี่น้องของสามีนั่นเองนะครับนี่คืออีกสิ่งหนึ่งนะที่สำคัญนะที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามนะพี่น้องนะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าสิทธิที่ภรรยาต้องมอบให้กับสามีเนี่ยก็คือมอบกับตัวตนของสามีนะมอบกับสิทธิที่อยู่กับสามีของนางนะครับแต่แน่นอนนี่คืออีกสิทธิหนึ่งที่บรรดานักวิชาการมองกว้างเข้าไปพี่น้องนะมองกว้างเข้าไปว่านี่คือสิทธิที่ยิ่งใหญ่ประการหนึ่งนะที่ภรรยาเนี่ยจำเป็นจะต้องมอบให้กับสามีนะเพราะว่ามันคือหนึ่งในหนทางที่สำคัญพี่น้องนะครับที่จะทำให้ภรรยาเนี่ยนะครับได้รับนะความพึงพอใจจากสามีเนี่ยอย่างเต็มหัวใจ นะเพราะถ้าหากว่าวันนี้เนี่ยพี่น้องนะครับสามีภรรยาเนี่ยดีกันนะครับหรือว่ามีสิทธิมอบให้กันในทุกอย่างนะแต่ภรรยาเองเนี่ยนะครับดูแลบ้านอย่างดีดูแลสามีอย่างดีงามทุกอย่างแต่ไม่ถูกกับญาติของสามีไม่ถูกกับพี่น้องสามีหรือว่าไม่ทำดีต่อบิดามารดาของสามีเนี่ยแน่นอนพี่น้องความสุขมันก็จะเป็นความสุขที่ไม่เต็มร้อย นะครับในหัวใจของสามีเนี่ยก็จะมีในหัวใจของผู้ชายคนนั้นเนี่ยก็จะเป็นความรู้สึกที่นะครับไม่ได้มีความสุขอย่างเต็มเปี่ยมนะ ฉะนั้นเนี่ยมันจึงจำเป็นอย่างยิ่งพี่น้องนะครับในการที่ภรรยาเนี่ยนะครับเมื่อดู สิทธิของสามีที่อยู่รอบๆตัวเขาอย่างดีงามและบ้านเรือนลูกของเขานะครับแล้วก็ตัวของสามีเนี่ยนะครับอาหารการกินอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะต้องดูด้วยว่า ตัวเราเองเนี่ยนะครับได้ปฏิบัติดีต่อญาติพี่น้องของสามีหรือเปล่า การปฏิบัติดีตรงนี้เนี่ยที่นักวิชาการบอกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้อง ปฏิบัติดีอย่างเต็มที่อย่างมากมายเนี่ยพี่น้องอย่างเช่นเชิญมากินข้าวที่บ้านทุกวันหรือว่าต้องให้เงินให้ทองเยอะแยะมากมายนี่พี่น้องไม่ใช่เช่นนั้นแต่คือการที่เราจะต้องมีมารยาทที่ดีงามนะคือการที่เราจะต้องพูดคุยกันด้วยกับสิ่งที่ดีงามนะไม่ได้เป็นบุคคลที่มองหน้ากันไม่ได้ นะครับหรือว่าเจอหน้าก็ไม่พูดคุยกันนะครับ หรือว่ามีปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยพี่น้องต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยแน่นอนนะครับคนที่เป็นคนกลางเนี่ยนั่นก็คือผู้ชายหรือว่าสามีเนี่ยก็ต้องไม่มีความสุขอย่างแน่นอนนะเขาอาจจะมีความสุขที่เขาได้รับสิทธิในหลายๆประการที่ภรรยามอบให้ไม่ขาดตกบกพร่องแต่เรื่องราวตรงนี้เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่บรรดานักวิชาการได้บอกว่าถ้าหากว่าภรรยาอยากได้รับความรู้สึกที่ดีจากสามีเต็ม 100% เนี่ยนี่คืออีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ที่ทำให้สามีพอใจนะครับและอย่างที่เราได้บอกว่าถ้าหากว่าเราทำสิทธิที่มอบให้กับสามีอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ย ท่านนบีบอกแน่นอนก็แสดงว่าเขาก็ได้มอบสิทธิเหล่านั้นให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเช่นกันแต่ถ้าหากว่าเขาบกพร่องในหน้าที่หรือว่าสิทธิที่มอบให้กับสามีก็แสดงว่าเขาก็บกพร่องในหน้าที่ที่มอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันนั่นเองนะครับนี่คือเรื่องราวหนึ่งที่สำคัญนะครับไม่ได้หมายความเป็นแค่ บิดามารดานะครับก็คือพ่อของสามีแม่ของสามีเท่านั้นแต่รวมไปถึงพี่น้องของเขา นะครับญาติของเขานะครับที่เราพบเจอหน้าเนี่ยนะเราก็ต้องมีมารยาทนะครับเราก็จะต้องให้เกียรตินะครับเราก็จะไม่เป็นบุคคลที่ดูถูกเหยียดหยามนะครับแต่เราจะต้องเป็นบุคคลที่มีมารยาทและให้เกียรตินะครับแล้วก็คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นก็เป็นเปรียบเสมือนกับญาติของเรานะเปรียบเสมือนกับญาติของเรานั่นเองนะครับนี่คืออีกหลักประกันหนึ่งนะที่บรรดานักวิชาการได้บอกว่ามันจะทำให้ครอบครัวหรือว่าคู่ชีวิตเนี่ยนะครับมีความสุขคือการมอบสิทธิให้สามีในเรื่องราวตรงนี้คือดูแลแล้วก็ให้เกียรติกับญาติพี่น้องของสามีด้วยนั่นเองนะครับ